สวัสดีครับวันนี้ผมต่อ Adisak ครับวันนี้อยู่ที่สนามการกีฬาแห่งประเทศไทยจังหวัดศรีสะเกษครับวันนี้ผมอยู่ในบรรยากาศของการประกวดวงโยธวาทิตโลกชิงแชมป์แห่งประเทศไทย
เมืองนครราชสีมา have all participants 45 persons,
นะครับประจำปี 2565 นะครับ อันนี้ก็จะเป็นที่สนามการกีฬา แห่งประเทศไทยจะแข่งเรื่องนะ
by male 20 persons and female 25 persons
ครับ Marching Field Show Semi Final นะครับอันนี้ก็จะมีทั้งหมดด้วยกันหลาย ทีมเลยอันนี้บรรยากาศ
under the school director
ทีมแรกๆกำลังจะลงแข่งขันนะครับถ้าใครมาก็สามารถที่จะเข้ามาที่สนามการกีฬาแห่ง
Mr. Mana Kurutaro,
ประเทศไทยแล้วก็เข้ามาที่ข้างหลังแล้วก็มาสามารถขึ้นไปบนอัฒจันทร์ได้นะครับก็ยังไงก็เชิญชวนว่า
Deputy School Director Miss อ้อมฤทัยตาตา
วันนี้ถ้าใครไม่ได้มาพรุ่งนี้ก็จะมีอีกวันหนึ่งที่นี่ก็คือวันที่ 17 นะครับแล้วก็พรุ่งนี้ตอนเช้าอยู่ที่
Miss ชดาพรอินแปง Miss สกุลรัตน์บุตรศรีภูมิ
ศูนย์ศิลปวัฒนธรรมของมหาวิทยาลัยราชภัฏศรีสะเกษแล้วก็ในส่วนของช่วงค่ำก็จะเป็นที่ถนนนะครับถนนขุขันธ์นะครับถนนขุขันธ์ในเขตเทศบาลเมืองจังหวัดศรีสะเกษก็
Miss ดาราพรอัศวจิตภักดี Band Director and Instructor Mr. อุดรงามสว่าง
ครับผมอยากให้ทุกคนมาชื่นชมสัมผัสประสบการณ์ของการแข่งขันระดับนานาชาติที่
Mr. วันวริศหนูทอง Mr. รัชชานนท์บุญกลาง
มีการฝึกซ้อมอย่างตั้งใจนะครับก็วันนี้ผมเอาบรรยากาศคร่าวๆอยู่ถ้าใครมีโอกาสก็
and Mr. สุวสันต์สันติสุขประเสริฐ
สามารถที่จะมาขึ้นโชว์นะครับขึ้นไปบนอัฒจันทร์นะครับสามารถอันนี้ก็จะมาเจอ
Will compete in marching field show in the junior class.
อุปกรณ์ที่ได้มาตรฐาน สากลเป็นวัตถุดีนะครับอันนี้จะเป็นวงแรกๆในการแข่งนะอันนี้บรรยากาศที่สนามการกีฬาแห่งประเทศไทยก็เชิญชวนทุกคนครับพรุ่งนี้ตอนเช้าอยู่ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏศรีสะเกษช่วงบ่ายอยู่ที่
The drum major Mr. วันวริศหนูทอง Mr. รัชชานนท์บุญกลาง and Mr. สุวสันต์สันติสุขประเสริฐ
ถนนกุขันหรือว่าใครที่มาตอนนี้กำลังดูคลิปอยู่ก็สามารถที่จะเข้ามาที่สนามได้เลยนะครับคาดว่าน่าจะเสร็จประมาณ 2 ทุ่มนะ ครับก็เชิญชวนทุก
Drum major, is
คนนะครับ
your team ready?
โอเคอันนี้บรรยากาศนะครับ